สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม BLEACH Realm Soul Slayer นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะครับ ตอนนี้จะเปิดทดสอบอยู่บน store จีนนะฮะ เฉพาะ Android เท่านั้น ใครที่สนใจเนี่ย ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมเป็นแนว RPG จัดทีมต้องบอกว่าภาพสวยน่าเล่นมากๆนะครับ แฟนๆ Bleach เทพมรณะไม่ควรพลาดเลยนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับนี่ฮะก็จะเป็นในส่วนของบรรยากาศการที่เราเข้ามาตอน หน้าตัวเกมเลยนะครับ มันจะมีแบบนี้ให้เรามา ลองก่อนนะฮะตัวเกมมันจะมีการสอนการเล่นอะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่แบบมาให้เราลองอะไรเงี้ยนะครับก็กดใช้กด skill ไปนะฮะประมาณนี้ดูดิภาพยังสวยนะครับผมเป็นไงสุดยอดนะครับ นี่โอ้สุดจัดจริงบอกเลยนะฮะกราฟิกแบบจัดเต็มจริงๆอ่ะ นี่ ดูดิ สุดจัดนะครับผมเรียบร้อยสู้เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะมีแบบฉาก cutscene อะไรเงี้ยให้เราดูนะครับ กดข้ามได้นะอันนี้เดี๋ยวผมขอกดข้ามไปก่อนละกันนะครับนี่ ทีนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการสมัครกันก่อนนะครับว่ามันสมัครยังไงนะครับพอหลังจากที่เราข้ามในส่วนของตรงนั้นมาเนี่ยนะฮะมันก็จะ มีหน้าแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับให้เรากดปุ่มนี้นะฮะกดไปทีนึงนะครับปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้อีกอันนึงนะครับให้เรากดตรงนี้ครับผม ปุ๊บเข้าไปมันจะทำการสมัครในส่วนของ ID ให้กับเรานะครับแค่นั้นเองนะฮะก็ ทำการกดติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับมันก็จะสมัครเรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้าไปเล่นข้างในตัวเกมได้แล้วนั่นเองนะครับซึ่ง ตัวเกมที่มาทดสอบนะตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องมีการกดยืนยันอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงทดสอบอะไรประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนข้างในตัวเกมเลยก็แล้วกันครับโอเคเข้ามาข้างในตัวเกมแล้วเรียบร้อยนะครับบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ มุมกล้องเนี่ยสามารถหมุนได้นะแบบนี้นะครับคล้ายๆเป็นเหมือนกล้องวงจรปิดประมาณนั้นเลยนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามีตัวละครด้านล่างด้วยเห็นไหมฮะตัวละครเหล่านี้ก็คือเป็นตัวที่เราเอาเข้าทีมมานะครับมันจะมายืนอยู่ตรงนี้นะครับผม ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วภาพมันยังไม่สวยอะไรมากมายก็ให้เรากดเข้ามาดูตรงตัวละครตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นรูปแบบนี้นะฮะกดเข้ามาแล้วก็กดที่ปุ่มนี้นะครับนี่มันจะมีให้เรามาตั้งค่าอยู่นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการปรับ ตั้งค่ากราฟิกนะครับอันนี้คือสูงสุดแล้วแล้วก็จะมีการปิดเสียงเพลงนะครับแล้วก็เปิดเสียงอะไรตรงนี้นะครับการต่อสู้นะครับแล้วก็มาเปิดปิดได้นะครับผมประมาณนี้นะฮะผมจะปิดเสียงเพลงไว้นะครับป้องกันแบบเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยเนาะโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้เลย นี่ตอนนี้ผมจะผ่านมาที่ด่านนี้แล้วนะครับมาจัดไปนะครับ ด่าน 4-3 ละนะครับตัวเกมก็จะมีระบบดาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเห็นไหมฮะนี่ประมาณนี้แต่ว่าผมอ่านไม่ออกนะว่ามันคืออะไรยังไงนะครับทีนี้ก็กดเข้าไปเลยเวลากดเข้าไปต่อสู้ก็จะต้องมีการเสีย energy ด้วยนะฮะมาจัดไปครับลองไปดูบรรยากาศการต่อสู้กันเนาะนะครับส่วนการต่อสู้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะมันจะมี auto ให้เรากดอยู่นะครับแล้วก็มีในส่วนของการเร่งความเร็วด้วย
俺と同じ向こうがりのくせによ。せっかく大貴族の朽木家に拾われたっての。
นะครับนี่ แล้วก็จะมี cutscene แบบนี้ให้เราดูนะครับซึ่ง
金と手間暇かけて
เราเนี่ยสามารถที่จะกดข้ามได้นะครับหรือว่าจะดูจะอ่านก็ได้นะถ้าเกิดว่าใครอ่านภาษาจีนได้
死神としてのエリートになったんじゃなかったのか。朽木ルキアともあろうものが
นะครับเห็นไหมประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมกดข้ามไปดีกว่า
人間みてえな顔して。あばらいレンジ、
นะครับนี่
てめえを殺した男の名だ。
โอเคเฮ้ยเจอบอสเหรอ นี่ครับลงมาแล้วฮะจัดไปนะครับในส่วนของการต่อสู้นี่ฮะ auto คืออันนี้นะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นการเร่งความเร็วนะครับมีคูณ1คูณ2คูณ3นะครับนี่เห็นไหม เวลาพวก cutscene แบบการใช้ skill อะไรเงี้ยถือว่าไม่ธรรมดาครับภาพโอเคมากนะฮะ แฟนๆ Bleach น่าจะชอบกันนะครับ
吠えろ、ザビマル。
นี่เป็นไงเรียบร้อยสู้เสร็จแล้ว
そんじゃ
ชนะไปนะครับ
一丁景気よく派手に切り合って死んでくれ。
คือตัวละครพวกนี้นะครับผมได้ทำการอัปเกรดมาค่อนข้างดีแล้วนะครับมันก็เลยแบบ เก่งแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วฮะ สู้เสร็จไวเกินนะครับมาด่านต่อไปนี่จัดไป ปึ๊บ Battle Start นะครับ นี่กดเร่งความเร็วได้นะฮะตัวระบบ auto เนี่ยมันจะเปิดตอน ด่าน 2-8 นะครับ ส่วนระบบเร่งความเร็วตรงนี้จะเปิดตอน 2-4 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ โอเคนี่ มาชิวๆไปเลยครับสบาย เร่งความเร็วแบบคูณ3เลยแล้วกันนะครับ จะได้จบไวๆนี่ฮะ ปึ๊บ ตูมโอ้โหสุดยอด นี่ จัดไปพวก ยังไม่ตายคือบางตัวเนี่ยผมยังไม่ได้อัพเลเวลนะครับผมผมเพิ่งเอาลงทีมไป นี่เรียบร้อยเสร็จแล้วชนะใสๆโอเคประมาณนี้นะครับก็เอารูปแบบการต่อสู้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวกดออกไปก่อนนะครับไปดูหน้าเมนูหลักอีกทีหนึ่งนะครับ
わしは正義のため気候を切る。
โอเคมากดไปนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูเมนูด้านล่างตรงนี้กันนะครับกดเข้ามาดูอันแรกนะครับ
わしは
จะเป็นเมนูตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งก็นี่ฮะเราสามารถดูในส่วนของ
七番隊隊長粉村佐治。
ตัวกราฟิก 3D ตัวละครแบบนี้ได้นะครับปรับเป็น 2D ก็ได้นะแต่ว่า 3D ดีกว่านะครับแล้วก็อันเนี้ยคือจะเป็นตัวละครที่ผมมีอยู่นะครับแล้วก็จะมีตัวละครที่มันแจกมาเราสามารถเปิดได้เลยนะครับรู้สึกว่าผมจะต้องไปเปิดกล่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับมันถึงจะสามารถเปิดไอ้ต
総隊長が一度出した指令に変更はあり。
ัวพวกนี้ได้นะครับแต่ว่า
総隊長が一度出した指令に変更はありえない。
คือตัวเกมมันแจกอยู่แล้วไงนะครับผมเราก็เปิดให้หมดเลยแล้วกัน นี่ โอเค
どうしたの？
เรียบร้อยได้มาแล้วนะฮะเป็นตัวที่อยู่ตอนที่เราเข้ามาตอนแรกๆนะครับพวกเนี้ยนะฮะโอเคทีนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราจะทำการอัพในส่วนของพวกเลเวล
複雑そうな顔しちゃって。どうしたの？複雑そうな顔しちゃって。男？
skill อะไรต่างๆของตัวละครนะครับเราก็แค่มาทำการเลือกนะครับตัวละครตัวใดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้
ならばせめて斬魄刀の名前だけでも
นี่ฮะมันจะพาเราเข้ามาหน้านี้ก็คือเป็นการอัพเลเวลต่างๆนะครับเนี่ยเราก็สามารถอัพได้เนี่ยเลเวลอันนี้นะครับเลเวลนะก็จะใช้พวกนี้นะครับเนี่ยกดอัพเข้าไปนะมันก็จะอัพขึ้นมาแล้วนะครับ
覚えていくといい。
ปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบอัพขั้นตัวละครขึ้นไปนะครับนี่ครับแล้วก็กดอัพได้เพราะเรามีของอยู่นะครับเห็นไหมจากขอบขาวๆแบบนี้นะครับก็จะกลายเป็นเขียวๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีให้เรามาทำการอัพดาวด้วยนะครับแบบนี้ฮะอัพดาวตัวละครนะครับถ้าเกิดว่ามันอัพได้นะครับก็กดอัพไปเสียเงิน 50,000 นี่ครับอัพดาวไปแล้วเรียบร้อยเห็นไหมความสามารถก็จะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับอัพได้อีกนะเนี่ยนะครับแต่ว่าต้องเสียเงินเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นการแบบว่าอัพความสามารถ skill เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเนี่ยกดอัพได้ อันนี้คือใช้เงินในการอัพนะครับแต่ว่าจะมี skill บางอันนะครับที่มันจะต้องใช้ไอ้เจ้านี้ด้วยเห็นไหม ดูจากด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยมันจะมีบอกอยู่นะครับกดอัพได้นะครับเป็นครั้งนะครับเนี่ย ปึ๊บพอเกินนอกจากนี้นะครับเราก็ต้องจะต้องใช้เพชรมาซื้อนะครับผม ถ้าจะเกิดว่าเราจะซื้อมากกว่านี้นะครับเราต้องเป็น VIP นะครับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะตอนนี้ผมซื้อครบแล้ว2ครั้งนะครับ นะเนี่ยอันนี้ก็อัพไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะประมาณนี้นะฮะ
この腕は確かに
แล้วก็อันนี้ก็มาอัพได้เหมือนกันนะครับ
俺の
ならばせめて
เนี่ยพวก skill อะไรเงี้ย
斬魄刀の名前だけでも覚えていくといい。
เราลองเข้ามาดูนะครับพวกตัวละครนะโอเคนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ต่อไปก็ในส่วนของตัวละครก็จะมีตรงนี้กดเข้ามาดูนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการเอาตัวละครลงทีมนะครับสลับสับเปลี่ยนได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนลงตัวไหนเข้านะครับเนี่ยกดสลับสับเปลี่ยนเข้าออกได้นะครับเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมฮะ
今さらそんな顔してもダメよ。
เอาเข้าเอาออกได้ประมาณนี้เลยนะครับอยู่ที่ว่าเราชอบตัวไหนอะไรยังไง อยากจะปั้นตัวไหนก็แล้วแต่นะครับคือความสามารถแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับผม โอเค ต่อไปก็อันนี้ มาพูดถึงอย่างอ๋อยังนะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัพในส่วนของความสามารถอีกอันนึงนะครับเหมือนการอัพพวกอาวุธอะไรต่างๆของตัวละครนะครับผมเนี่ยมันจะมีให้เราอัพอยู่นะครับเนี่ยเป็น skill ด้วยนะเนี่ยอัพเข้าไปนี่เห็นไหม อย่างนี้ฮะกดอัพไปเลยนะครับคือมันอ่านไม่ออกก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรยังไงนะครับแต่คืออัพได้แบบเนี้ยนะฮะแล้วก็มีเจ้าตรงเนี้ยนะครับก็สามารถอัพได้เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับน่าจะเพิ่มความสามารถอะไรขึ้นไปนั่นแหละนะครับเนี่ยมันจะต้องเสียทีละอันนะครับเห็นไหมมันจะลดลงมาละ นะครับ ลองดูแล้วกันนะลองดูนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าเรานะครับผมอันไหนที่มันสามารถเปิดได้ก็ลองเข้ามาเปิดดูนะครับ อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจโอ้เป็นของต่างๆนี่ว่านะครับเพียบเลยแล้วก็ตัวละครก็มีเศษเพียบเลยเหมือนกันนะฮะ นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะมีตรงนี้ด้วยฮะ มีพวกซองจดหมายนะครับ มาแจกของนะครับ แล้วก็อย่าลืมมารับด้วยนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ดีกว่านะครับ นี่เลยด้านบนนะครับ ก็คือระบบกาชานั่นเองนะครับเดี๋ยวลองเปิดดูแล้วกันนะครับ เปิดแบบนี้เลยฮะ จัดไป นี่ครับ อันนี้คือแบบเปิดแบบจะได้เจอตัวดีๆหน่อยนะฮะ มา ฟึบ
檜周平
อันนี้ระดับธรรมดาครับระดับ SR
9 番隊副隊長。
ชึบ อันนี้เป็นระดับ SSR นะครับ ตัว SSR เนี่ยมันจะมีแบบ SSR Plus ด้วยนะ SSR บวกอะนะครับ
私の体はマイリ様と同じ成分でできています。
โอเค เรียบร้อยได้มาเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวเปิดอีกสักรอบแล้วกันมา เผื่อจะได้ SSR บวกนะครับ มาครับ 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 นี่ โอ้โห อีหยังนี่
2 番隊副隊長兼
ตัว SR ล้วนๆเลย
隠密機動第2番隊
ชึบนี่มาแล้วใช่ป่ะสีทองทองอ่ะ
ゲラ隊隊長。
私の体は
อ้าว ไม่ใช่วะ
マイリ様と同じ成分でできています。
โอ้โหจบแล้วนะ <laughs> เหลือ 3,000 เพชรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นให้เรามาเปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะได้แบบอะไรไม่ค่อยดีหรอกนะครับผมเนี่ย ใช้เงินนะครับมาในการเปิดนะครับ 10 ครั้ง นี่ฮะ แล้วก็มาเปิดดูได้แบบนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเศษชิ้นส่วนนะฮะ แล้วก็ของอื่นๆนะครับ นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบกาชานั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะ นี่จะเป็นแบบว่าPVP นะครับ เราสามารถไปสู้กับชาวบ้านชาวช่องเขาได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะ อันนี้ผมไม่สู้นะ ผมยังไม่ได้อัพตัวละครมากมายนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นไหม มีแมวตรงนี้ด้วยนะครับ มาแจกของขวัญนะครับ เนี่ยกดรับได้นะฮะ ของแจกค่อนข้างเพียบนะครับ ช่วงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแอด เพื่อนนะครับ ใครแอดมาก็ลองเข้ามาดูนะครับ เนี่ยกดแอดได้นะครับ กดรับได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นด่านนะครับ ให้เราลงไปเหมือนเป็นพวกดันจงดันเจียนอะไรเงี้ยนะครับ ไปหาของหาเงินอะไรเงี้ยนะครับ มันจะปลดล็อกตามระดับเลเวลเห็นไหมฮะ นะ ก็ลองเข้ามาดูกัน ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบขายของแล้วก็จะมีของแจกบ้างนะครับ มาดูนะ อะไรที่มันขึ้นเป็นแบบแดงๆนะครับ ตามสไตล์เกมแนวเนี้ยนะครับ ก็ให้เรามากดรับของรางวัลได้เห็นไหมครับ นะ ก็ลองเช็คดูนะครับ นี่ อันนี้ก็กดรับได้เหมือนกันนะฮะ รู้สึกว่าค่อนข้างจะแจกเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงนี้นะ เพราะว่ามัน closed beta เท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ open เนาะ อ่ะโอเค ก็ยังไงเนี่ยตัวเกมผมเอาบรรยากาศมาฝากคร่าวๆประมาณนี้ครับ ใครที่สนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ ไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม